ค่ะ มา ดูหุ้นเรา
เซ็ตไม่ดีแต่ มาวันนี้มาดูกันเอาตัวไหน
ตัวไหนเหรอ
หุ้น X ไงเราต้องเล่นหุ้น
เอา
X ไง
เอาแจ๊ดก่อนได้ไหมคะต้องดูอยู่ไหมแจ๊ดอ่ะ
ก็ดูก็ได้
นี่ดูหน่อยพี่ วิบวับวิบวับ
เดี๋ยว แจ๊สเบรกมาแล้ว นะฮะ
ค่ะ
แจ๊สเนี่ยซื้อมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ตามดูแท่งเทียนอย่างเดียว
ค่ะพี่
ซื้อมาแล้วตรงนี้นะฮะ นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นี่4 บาท 8 ตังค์ปิดสูงกว่าได้ก็เล่นง่าย
ค่ะ
ห้ามหลุดลงมานะฮะแต่เบรกแล้วซื้อตรงนี้
โอเค
ซื้อไปแล้วนะฮะใครซื้อแถวนี้
ไม่เอาแล้ว
รับผิดชอบตัวเอง
ได้ค่ะ
โอเค นะ
ยูค่ะยู
อายุ รุ่นพี่ที่มาก่อนอายุมา
ยู ค่ะ
ซื้อนะแจ๊สเมื่อกี้ซื้อแล้วนะ
ค่ะพี่
อยู่ถ้าลากขาขึ้นต้องเบรกนี้ ยัง
อ๋อ
ไม่เบรกนะยังไม่เบรก ก็แต่ ขาขึ้นของเรามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะ มันทำ high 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 low ละ
อืม
เห็นไหมฮะยกละ จริงยกตั้งแต่ตรงนี้แล้วล่ะ
ค่ะ
แถวนี้แหละแนะนำเมื่อวันพฤหัสที่แล้วก็ตรงเนี้ยนะ
พี่
163 187ก็ไม่เสียหายเลยนะก็แสดงว่าแนวต้าน2 บาทนะ
น่าสนใจ
ต่อไปก็
มาโก้
BWG
อ๋อ หายตัวเกิน
มา
BWG
รับผิดชอบตัวเองนะ
ค่ะ
นี่ลากขาขึ้นได้เลยนะฮะ เบรกไหมวันนี้อ้าว เบรก
เอก
ซื้อ
เอกซื้อค่ะ
รับผิดชอบตัวเอง
ค่ะ
ซื้อแล้วมันจะซื้อตอนไหน <laughs> จะไปซื้อเมื่อไหร่อ่ะก็มันเบรก
เอกแล้วว่า
เมื่อกี้แจ๊สเบรกก็ซื้อมันจะเป็นท่าไหนก็แล้วแต่นิสัยหุ้น
ค่ะ
ตัวนี้เบาหน่อยแต่อยู่บนดอย EPC เบรกเหมือนกัน
E E
เรื่องเดียวกันกับ BWG แหละนะฮะเบรกเบรกเบรก เบรกเหมือนกันใช่ไหมเบรกวันนี้ซื้อวันไหนอะ แนวต้าน4.30 บาทผ่านไปก็เล่นง่าย stop loss 4.30 บาท
สิบค่ะ มาโก้มาโก้
มาโก้ก็เบรก
โห คึกคักจุง
อ่ะก็หาตังค์อย่าเล่นเยอะนะ
ตัวเล็ก ค่ะเบาๆนะคะพี่
เบาเบา มาโก้เบรกไหมมาโก้ตอนจริงๆมาโก้เบรกอันนี้นะ
ค่ะ
เบรกเขาเรียกเบรกแบบนี้ก็เรียกเบรกออกข้างไง
เด็ก
เอาเพราะนั้นเราดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ เอาแบบว่าไม่ทำ new high เพราะอยู่ข้างล่างใช่ไหมเอาตรงนี้ก่อน อ่ะชนอย่าเบรกนะ อ่ะก็ยังไม่ overbought ใช่ไหม พรุ่งนี้เบรก
อืมพรุ่งนี้เบรก
พรุ่งนี้เบรก
ค่ะ
ตอนนี้เป็นขาขึ้นแล้วนี่ไง เนี่ยขาขึ้นแล้วจะรออะไรรอดอยไงแล้วค่อยเบรกนี่เราค่อยเล่นเหรอ
โอ้
รับผิดชอบตัวเองอย่าได้เยอะนะฮะไม่มีใครช่วยคุณ
ค่ะ เต็มเลยพี่นิพนธ์เซเว่นอัพเซเว่นอัพ
ไม่มีใครช่วย โอ้เอามา เขาจบไปยังไงเขายืนอยู่เนี่ย เขายืนอยู่ไอ้เซเว่นอัพเขาก็เขาเล่นแค่ตรงนี้ใช่ไหมเขาเบรกอันนี้ไปแล้วเขาเล่นไปแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เขาเล่นไปแล้วอันนี้ก็ต้องขีดเส้นบอกว่าห้ามไป
<laughs> ค่ะ
เส้นห้ามไป
ห้ามไป
เส้นแนวต้านเนี่ยแนวต้านห้ามไป ก็ใกล้แล้วใกล้ๆนิดหน่อย
ค่ะ
ก็ เล่นได้นะเชิญทุกคนเลยตำรวจไม่จับนะ
ค่ะ
ตำรวจไม่จับจับ research มีครบทุกตัวนะ
ค่ะ
มีครบหมดนะเนี่ย ดูซิ
นี่
มีอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> BWG คุณ X คุณ
BWG
X
ใช่
คุณ X B
ที่ตอนนั้นมันไปไหมที่เราดู
BWG เอาขึ้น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 เป็นขาขึ้น
ค่ะ
แนวต้าน 1.08 เอาเบรกแล้วเบรก 1.08 แล้ว เบรก 1.08 แล้ว
โอ้
ใครช้าอย่าเล่นนะบอกก่อนนะ
ค่ะพี่ เดี๋ยวดู
เดี๋ยวมันมาหมดมี100 กว่าตัวเนี่ย100 กว่าตัวเนี่ยเดี๋ยวมันก็วิ่งกันชุ่งเช้งชุ่งเช้งชุ่งเช้งกันหมดนะฮะ
ค่ะ
เวลาของมันนะ เวลาเขาเล่นนี่ก็จะไปซื้ออะไรอ่ะไปซื้อบีกิมไหม ไม่
โอ้ย
เขาเล่นหุ้นเล็กไปซื้อบีกิม
แต่ว่าไป CKP เขาก็มาเหรอคะพี่
บีกิมมันก็ไม่ขึ้นดิใช่ไหม อะไรนะ
CKP เขามาด้วยเหรอ
เฮ้ยยังมาด้วยเหรอไหนอ่ะ
นี่ไงเห็นพี่เขาบอกนี่ไงเขาเป็น
มาที่ไหนอ่ะ
ตัวเล็กเหรอ
ไม่เห็นมันมาเลย
ไม่มาเหรอ
ไปดูดิ
CKP อ่ะ
มันมาก็ได้นะแต่พี่ไม่รู้ว่ามันมาเปล่า อ่ะมาด้วยเนี่ย เอา คงมีคนขอมั่งที่บอกว่าถูกอะไร call center เขาเล่นให้
ค่ะพี่
call center เขาเล่นให้
เอามาเขาด้วย
CKP ก็ถือว่าเป็นหุ้นเล็กนะ
ค่ะพี่คุณเล็กใหญ่
ระมัดระวังแต่อย่ากลัวนะฮะ
ค่ะ
ระมัดระวังไม่ถึงว่าเล่นแต่น้อยๆแต่พอตัว
อืม
เป็นค่าข้าวค่าเรียนโรงเรียนอนุบาล โรงเรียนอนุบาลให้ลูกแต่โรงเรียนนานาชาตินะฮะอย่าเล่นเยอะนะครับ จังหวะตลาดอ่ะมันจะเป็นจังหวะของมันนะฮะ
ค่ะ
เราอย่าไปรังเกียจหุ้น เพียงแค่เรารู้วิธีที่เราจะหาเงินจากตลาดนะฮะที่คุยกันเมื่อตอนกลางวันนะฮะ
อืม ค่ะ
ไม่ต้องพื้นฐานเลยมากมายหรอกนะครับ ไม่ต้องพื้นฐานอะไรเยอะแยะหรอกนะฮะแต่เล่นก็ต้องระมัดระวังนะฮะ เราไปไล่กันเยอะๆเนี่ย เจ้าเขาก็ขายให้เราอะนะฮะ
นั่นน่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อไปแล้วมันไม่วิ่งต่อเราก็เฉยๆอะนะฮะก็ดูว่า
ก็
มันแข็งไหมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่าซื้อห่างจากราคาเฉลี่ยเยอะนักแล้วก็เขาเล่นไหมเล่นต่อไหม อย่างบางตัวถ้าเบรกแล้วอ่ะก็พรุ่งนี้ก็ต้องเล่นอย่าง BWG ใช่ไหม เบรกแล้วก็ต้องเล่น ETC นะเบรกแล้วก็ต้องเล่นใช่ไหม ไม่เล่นกระโดดกระทืบ
โดน
มาโก้นี่ยังไม่ได้เป็นขาขึ้นก็ยังปลอดภัยอยู่ยูก็ยังไม่เป็นขาขึ้นใช่ไหม
ยังไม่
หมายถึงว่ายังไม่ break trend อะเทรนขาขึ้น
ค่ะ
แต่ไม่เบรก2 บาทอ่ะ
ค่ะ
มันก็ยังเป็นหลุมที่ปลอดภัยมันอาจจะเล่นไปงอแงบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันแต่เราแค่ดูว่าเจ้าแข็งหรือเปล่า
ค่ะพี่
ถ้าเจ้าไม่แข็งมันก็จะงอแงนะ งอแงเราก็ต้องอดทนนะครับพอจังหวะที่
ค่ะ
คือพอเขาเล่นหุ้น X กันเราก็จะไปเล่นหุ้นพื้นฐานแบบนี้มันก็เหมือนกับ เราผิดจังหวะแค่นั้นเองนะแต่การเล่นหุ้นพื้นฐานมันก็ใส่ได้เต็มๆใช่ไหม เพราะเท่าที่ดูกลุ่มโรงไฟฟ้าก็จะมีตัวใหญ่ก็จะมีกราฟแหละนะ
ค่ะ
ที่จะเล่นตอนผลการดำเนินงานออกมาดีนะ โรงพยาบาลที่เห็นก็
อ่า
THG เขาก็เล่นไม่เลิกนะฮะ ตัวอื่นก็เลิกแต่ตัวนี้ไม่เลิกนะฮะไถไปเรื่อยนะฮะ กลุ่มเจมาก็ยังดีอยู่ KC Hana ก็เป็นหุ้นที่ต้องพยายามเข้าใจมันนะ ส่วนหุ้น X ก็อย่าเล่นเยอะ อย่าเล่นเยอะนะครับ มีร้านหนึ่งก็เล่นแสนเดียวนะฮะไม่ต้องรังเกียจฮะเพียงแต่ว่าเราต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ
เล่นกับเขาได้
ใช่ชโยเป็นหุ้นพื้นฐานครับไม่ได้เล่นมานานแล้วนะเดี๋ยวดูซิ คือถ้าเขาไม่เล่นเราก็ไม่ต้องไปบอกให้เขาเล่นหรอกนะ
ค่ะ
ไม่ <laughs> ต้องไปบอกให้เขาเล่นนี่เขาก็เล่นมาพอสมควรแล้วเป็นขาขึ้นแล้วนะ เนี่ยเขาเล่นเป็นขาขึ้นแล้วก็
ค่ะ
พื้นฐานเนี่ยนะเขาก็จะเล่นแบบสไตล์ของเขาแบบเนี้ยนะ เบรกแล้วหรือยังดูที่ว่ามีโอกาสจะเป็นขาขึ้นทำนิวไฮไหม เราก็แค่ลากจากข้างบนเนี่ย
อืม
นะครับไม่ถึงว่าคือหุ้นมันเป็นศิลปะเนี่ยเราลากจากข้างบนเนี่ยนะ มันก็มาชนอ่ะนะชนเหมือนกับยูอ่ะยูต้องมาชนตรงเนี้ย ใช่ไหม ถ้าจะไปต่อก็ขึ้นมาชนก็ต้องย่อก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เพราะมันเป็นแนวต้านสายอาร์ตก็เรียกสายอาร์ตนะ ถ้าไปก็จะเจอตรงนี้ก่อนแล้วก็เจอตรงนี้ นะครับ เนื่องจากมาลึกเพราะนั้นเบรกข้างบนก็คงยากอ่ะคุณต้องย่อก่อน ย่อมาแล้วไม่หลุดอะไรนะฮะสร้าง pattern ขาขึ้นใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยว่ากันนะ หุ้นมันจะมีลักษณะของคุณสมบัติเฉพาะของมัน
ค่ะ
นะครับ EA ก็ดูแท่งเทียนนะ ถ้าเก็งกำไรก็ดูแท่งเทียนนะ
เอ
วันนี้พักก็พักทั้งหมดนะแต่พักวันนี้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ต้องเล่น ไม่เล่นเราก็ดูห้ามหลุด97
อืม
ใช่ไหมไม่หลุด97ไม่หลุด97ก็ถือต่อให้ถ้าหลุดก็ขาย
ค่ะ หลุดก็ค่ะ
ขายก็ลงมารับ94
ค่ะ
ใช่ไหมเอาอะไรอ่ะบอกได้หมดอ่ะนะลงมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ถามว่าอยู่ในธีมไหม ก็หุ้นพวกนี้มันก็ต้องมีประคองเซ็ตนะ ประคองเซ็ตอยู่มันจะเล่นแบบไม่จริงจัง
อืม
คือ EA ไม่รู้ประกาศผลการดำเนินงานเมื่อไหร่แต่ก็เลทเมษาใช่ไหม
ค่ะพี่
แต่หุ้นที่เราเป็นหุ้น X เนี่ยมันไม่ต้องประกาศผลการดำเนินงานหรอกนะฮะประกาศมันก็ไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
ประกาศมันก็ไม่ดีก็เล่นมันแบบไม่ดีนะครับยอมรับนะยอมรับไม่ถึงตามกติกาเราต้องยอมรับมันนะ
ค่ะ
ว่าพี่ก็จะบอกวิธีการเล่นทุกหุ้นทุกประเภทนะฮะว่าเล่นยังไงนะแล้วเราก็คือเรา support รายย่อยรายย่อยต้องช่วย support ตัวเองนะ
ดีค่ะพี่
E1 ถืออยู่ต้องย้ายไปเข้าFUE ไหม ก็แล้วแต่เรานะคืออย่างนี้เวลาทำอะไรแล้วตัดสินใจไม่ได้ไปครึ่งหนึ่งไหม อยู่ E1 ครึ่งหนึ่งแล้วลองไปกับมันครึ่งหนึ่งไหมนะฮะ
อืม ค่ะ
กระบวนการวิธีการทั้งหมดเหมือนกันหมดเลย
อืม
นะครับถ้าเราตัดสินใจไม่ได้ให้เลือกทางสายกลางนะฮะ ขาย E1 ครึ่งหนึ่งแล้วก็ไป ฝึกนิสัยให้เป็นสายกลาง
ค่ะ
ซื้อหุ้นอย่าซื้อตัวเดียวอย่างน้อยก็2ตัวก็ยังดีกว่าตัวเดียว
อืม
นะครับ
ค่ะ
มาโก้แท่งเดือนสวยมากครับ เขย่าหมดแล้ว
อืม
มันเขย่าว่าหุ้นที่เพิ่มทุนนะกลับไปหมดแล้วแล้วมันก็จองเล่น
ในนี้ทีมจีมันยังเล่นอยู่ไหมคะพี่นิพนธ์
ก็มันก็ยังเห็นก็มันยัง feeling ต่ออยู่อะแต่เราก็ขายไปแล้วเราก็จบอะ
ค่ะ
เขาเล่นต่อก็เรื่องของเขาไงนะฮะคือพี่ไม่รู้จริงนะฮะ แต่เขาขึ้นมาแบบนี้นะฮะแล้ว volume แบบนี้ก็ ทีมจีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คืออยู่ที่ว่าเราพอใจกับความโลภแค่ไหน พี่ตอบได้แค่นั้น เราพอใจกับความโลภได้แค่ไหนนะฮะ สมมติว่าเรามาจากข้างล่าง ใช่ไหม 3.14 บาทใช่ไหม ถ้าเราขายออกไป 60% น่ะ เราก็จะเหลือแต่กำไรที่ถืออยู่
ค่ะ
ก็จบไงไปไหนก็ไป จะไม่สงสัยว่าเขาจะขึ้นต่อหรือไม่ขึ้นต่อ
ค่ะ
นะครับคุณลองถือหุ้นตัวนึงนะแล้วคุณจะกำไรตลอดคือหุ้นที่เขาจ่ายเป็นหุ้นปันผลน่ะ มาฟรีอ่ะนึกออกไหมฮะ
ค่ะพี่
มันจะกำไรตลอดเวลาเขียวตลอดเลยเราก็ไปดูมันก็เขียวเขียวเราก็ไม่ได้มีอะไรกับมันนะนึกออกปะ มันก็จะกำไรเองเนี่ยมันเป็นวิธีเล่นมากกว่าที่เราจะไปรู้ว่าเขาจะไปต่อไหมอันนี้ต้องไปถามเขานะ
ค่ะ
พี่ก็ไม่รู้จักว่าใครนะ
ค่ะ
แล้วเขาจะมารู้จักพี่พี่ก็ไม่อยากรู้จักพวกเขานะ
อืมอย่าเลยค่ะ อืม โอเคคุณก็ประมาณนี้ที่เฟกต้องดูไหมคะหรือว่าไปดูทองเลยพี่มีพี่ๆนักทุนถามทองมาด้วย
ทองพี่กรอบผมพี่ถ้าเป็นพี่พี่จะ short เมื่อวาน
ค่ะ
19 1935หรือเมื่อเช้าอะไรก็ได้นะ พี่ก็ยืนยันกับพี่ว่า1935มันจะ1936พี่ก็จะ short 1935เข้าใจว่า
ค่ะ
แล้วมันก็จะ sideway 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 พี่ก็รู้ว่าอันเนี้ย ระหว่างทางของการลงเนี่ยของ time frame day ยังไม่จบ แต่ time frame 120มันจะ อยู่ระหว่างกลางทางที่จะกระเพื่อม30จุดที่จะลงนะ ภาพใหญ่ก็คือมันยัง หมายถึงว่าถ้าใคร short มาจาก 2,000 แล้วยังไม่ได้ปิดเนี่ยคือมันยังลงไม่จบนะอธิบายว่าแบบนั้นนะ
ค่ะ
มันยังถือต่อได้อยู่นะ
ติดต่อได้อยู่
stop loss ตรงไหนก็ stop loss ก็อยู่ต่ำแล้วนะฮะ ส่วนคนที่จะ day trade นะครับ กูก็เตรียมคืนนี้ ใช่ไหมเด้งก็ short นะเด้งก็ short ย่อก็ long 5 เหรียญ10 เหรียญอะไรก็ว่าไปนะถ้าดูมาถึงตรงนี้นะฮะขณะนี้เลยเนี่ย มันมีแรงขายออกมาใช่ไหมเนี่ย วิ่งขึ้นไปแล้วไม่ทำไมแรงขายออกมานะฮะถ้าหลุด1923ก็ถูก follow นะครับก็ถามว่าจะเสี่ยง short ไหม จะเสี่ยง short ไหมเพราะว่ามันหลุดเนี่ยมันหลุด1931เนี่ยมันก็ต้อง short มาแล้วใช่ไหม
พี่
หลุด1925ก็ short มาแล้วหรือจะรออะไร ลงไปก็1907อะไรประมาณเนี้ย นะครับถ้าจะเกิดนะมันก็เกิดตอนเนี้ยถ้าวันนี้ถ้ามันจะลงนะ ถ้ามันจะลงนะมันจะลงตอนที่เรา ยังไม่เปิดอ่ะ เราเปิดทุ่มหนึ่งอ่ะมันจะลงก่อน
อ่อนเหรอคะ
อาการมันอ่ะอาการเนี่ย
ค่ะ
อาการเป็นอย่างเงี้ยอันนี้พี่ทำพูดตามนิสัยมันนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่นิสัยพี่นะ
อืม
นิสัยมันเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่ลงไงก็ไม่เป็นไรก็เรื่องของมันเพราะมันเป็นการทำนาย เป็นการทำนายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จุดที่พี่บอกเมื่อวานเนี่ย1935เนี่ยคือพี่บอกไปตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าใคร short 1935มันก็สบายถูกป่ะ
ใช่
มันก็สบายคนแนะนำด้วยว่าโอเคนะแล้วคุณ stop loss ไว้1940นะอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
มันก็จะคุยกันง่ายแต่พอมันมา follow short ในขณะที่มันลงมาแล้วเนี่ยนะ มันก็ต้องหน้างานเลยอ่ะไม่ถึงว่า follow แล้วไม่ลงเอา ผ่านไปครึ่งชั่วโมงไม่ลงก็ต้องปิดนะ
อืม ค่ะ
เข้าใจไหมfollow อ่ะเวลา follow แล้วมันต้องลงอ่ะถ้ามันไม่ลงอ่ะเอาให้ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ลงอีกเหรอไม่ต้องรอแล้วปิด
ค่ะ
<laughs> ปิดก่อนการเล่นสั้น กับการเล่นตามเทรนด์แบบเราเนี่ยนะฮะ มันคนละวิธีอ่ะ นะครับ ดูสิ1922.61 1922.51ก็มีโอกาส
ค่ะ
แต่มันเป็น sideway นะมันก็เลยบอกค่อนข้างที่จะยากแต่เมื่อคืนเราวิ่งขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นไปเหมือนกับ ให้ทุกคนกลัว มันเป็น short จุดนั้นมันกลัวกลัวก็คือ short กลัวมันจะขึ้นต่อเนี่ยก็คือ short นะ
ค่ะ
ประมาณนี้มันเล่นกระจายเราหมดนะครับ คุณนิดมาตามดูต่อไปเช้าๆบางครั้งตลาดมันอาจจะผันผวนนะฮะ พอหุ้นบางตัวมันปิดสูงกว่าเอเวอเรสเยอะมันก็จะย่อ นะ
ค่ะ
คุณเราดูETC เนี่ยปิดพอดี average
ค่ะ
4.24 นะฮะ B
อืม
BWG เนี่ยนะฮะ average ของ BWG นะฮะ
BWG
average อยู่ที่บาท11ตังค์อย่างเงี้ยมีโอกาสย่อเนาะไหม ก็ไม่ต้องตกใจเนาะไหมถ้าย่อก็ไม่ต้องตกใจนะครับ
ค่ะ
แต่ก็มีอาจก็มีสิทธิ์ยกเลย ยกไปเลยก็มีสิทธิ์ ก็ต้องถามว่าไม่เล่นตอนนี้จะเล่นตอนไหนใช่ไหม
ค่ะ
ตลาดแบบเนี้ยตลาดแบบว่าไม่บวกไม่ลบเยอะนะ มาโก้นะฮะ เอเวอเรสเท่าไหร่นะ อยู่ที่80ตังค์ก็ปิดสูงกว่าแบบนี้ก็เปิดมา ก็สามารถที่จะ ไปต่อได้เลยเพราะไฮ83ตังค์นะเปิดมา82ปัง83ตังค์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ถ้าช้าไปเยอะก็จบเลย ช้าไปเยอะก็จบเลย ไปถึงการเล่นสั้นก็จะจบเลยนะแต่ถ้าเช้าไม่ไปบ่ายไปก็ต่ออีกวันหนึ่ง
เช้า ค่ะ
ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
เรื่อยอืม
มันก็ คือมันเข้าทรงขาขึ้นแล้วก็ต้องสู้
ค่ะ
นะฮะเขาต้องสู้อันนี้มันจะเป็นยังไงมันก็อยู่ที่ เจ้าอย่างแจ๊สเนี่ยเจ้าแข็งกว่ารายใหญ่อยู่แล้ว
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
หรือยูเงี้ยเจ้าแข็งกว่ารายใหญ่อยู่แล้วนะ คือใหญ่ในประเทศใครใหญ่สุดนะมาลองดูกับสองเจ้าเนี่ยแจ๊สกับยูเนี่ยจะรู้ว่าใครใหญ่กว่าใคร
ค่ะ โอ้ ใหญ่เหรอ
ก็บอกแล้วไงบอกว่าอย่า คือเราอย่าไปอะไรมากกับหุ้น X นะ
ค่ะพี่
ครับถึงเวลาก็ มันก็มาเองแหละ
อืม
CK พง CKP อะไรถึงเวลามันก็มาเองคือมันต้องไม่ใช่หุ้นใหญ่อะนึกออกไหม มันต้องไม่ใช่หุ้นขนาดใหญ่มันต้องเป็นหุ้นขนาดเล็ก หุ้นขนาดใหญ่มันเล่นไปก็ฝรั่งเขาขาย
ค่ะ
ฝรั่งเล่นไปเราก็ขายอย่างเงี้ยมันก็ไปไม่ได้นะ แทงเทียนเซลมันหางยาวก็เป็น แท่งเทียนมันยาวก็ถือว่าสะสมมาเดือนหนึ่งนะ
เทียน
ยาวมากก็เป็น reversal อยู่แล้วนะ ก็คงหมายถึงมาโก้ time frame มันนะหางยาวนะ
เซตปะคะ
ดูซิ
เซตค่ะ ถามเซต แท่งเทียนเซตมันหางยาว ใช่ไหมคะเดินหน้าไปต่อเลยไหมคะ
มันหางยาวแต่มันหางยาวอยู่ข้างบน
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นหางยาวอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนเนี่ยมันเป็นแนวต้านนะฮะมันไม่ใช่สัญญาณ reversal อยู่ข้างบนเนี่ยไม่ว่าจะหางข้างล่างยาวเลยข้างบนเนี่ยนะ
อืม
มันไม่ได้บอกว่ามันจะไปต่อนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันอยู่ข้างล่างเนี่ยข้างล่างตอนที่มันเป็นขาลงเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยดูเงี้ยอันเนี้ยมันจะขึ้นนะฮะ อย่าเข้าใจผิดมันอยู่ตำแหน่งของมันนะตำแหน่งหัวมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ข้างบนนะครับแบบนี้ไม่ได้บอกว่าไปต่อนะฮะ เข้าใจเทคนิคใหม่ไม่รู้เรียนมาจากตำราไหนนะ
อืม
<laughs> อันนี้คือแนวต้านฮะ โดจินี่คือแนวต้านเพราะอยู่ข้างบนนะ
ค่ะ
อยู่ข้างบนของขาขึ้นแบบเนี้ยนะถ้าอยู่ข้างล่างไม่ถึงอยู่ข้างล่างของขาลง
ค่ะ
เนี่ยจะเป็นแนวรับนะเนี่ยอันนี้จะเป็น reversal นะอันนี้จะเป็น reversal เห็นไหมฮะ แต่ถ้าตรงนี้กลับมาอยู่ข้างบนนะก็คือเป็นแนวต้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเซตไม่ได้บอกใน time frame มันว่าเดือนหน้าจะขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่บอกว่าเดือนนี้แข็งแกร่งนะฮะเพราะฉะนั้น1580เป็นแนวรับของเดือนหน้า คือเดือนหน้าจะไม่หลุด1580
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็มาอีกแหละที่คำถามไปเนี่ย
<laughs> คว้าอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา มันก็มาแต่ตัวที่มันอยู่ในตัว18อรหันต์มันจะมีมาโก้กับยูถูกไหม มาโก้กับยูที่มันอยู่นะ
อืม
มันเป็น X ที่เราเลือกอยู่ในเนี่ยนะแต่ BWG เขาก็ไม่ขี้เหร่นะ
อืม
เขาก็ดูแลดีนะ
บีจีโอ้โห
แต่ตัวที่มันไม่เล่นมันก็ไม่เล่นนะ
ค่ะ
ก็จะอดทนไปอะนะ เอาว่าเล่นตามสูตรหรือเปล่ามี10ตัวป่ะ ถ้ามีตัวเดียวแล้วมันไม่ขึ้นอันนี้ก็ช่วยไม่ได้
ค่ะ
ถ้ามี10ตัวไม่ขึ้นสักตัวเนี่ยก็คือว่าอาจารย์ผิดละแบบนี้
<laughs>
ใช่
มีหนึ่งในนั้นนะคะนุ้ยว่า
มันต้องมีหนึ่งในนั้นแล้วขึ้นขอให้ขึ้นแบบ JTS ตัวเดียวพอ
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งพี่เมื่อเช้าที่เราดูกันเลยนะไอ MSC อะ
MSC
ใช่ไหม
ขึ้นแบบบ้าบอ
เออ MSC
เอาแต่มันหุ้นดีนะ
ค่ะ <laughs> โอ้โห
มันขึ้นดีนะมันยัง PE มันยังไม่20เลยนะ
ค่ะพี่
ถ้าไป E 40มันก็ขึ้นไป20ได้อะใช่ป่ะ
โอ้
เอาอะไรมากมายกับตลาดหุ้นขอให้เข้าใจมันให้ถูกต้องอะนะว่ามันเป็นทั้งการลงทุน
ค่ะ
มันเป็นทั้งการเก็งกำไรและมันเป็นทั้งบ่อน
ค่ะ
อยู่ที่เราเลือก
อืม
คือต้องพูดความจริงให้นักลงทุนเข้าใจอะนะฮะเขาจะได้รู้ว่าเขาเข้ามาในตลาดเนี่ยมันมีตราสารหุ้นมันมี3ประเภท
ค่ะ
ไม่ใช่เขาติดมันหุ้นที่เล่นเกี่ยวกับการพนันมันห้ามติด คุณเก็งกำไรมันก็ต้อง stop loss นะฮะ แต่ถ้าไม่ขายไม่ขาดทุนเนี่ยหุ้นพื้นฐานดีอ่ะอันนี้ไม่ขายไม่ขาดทุนได้110 ปีขึ้นมาใหม่เนี่ยอันนี้ใช่นะฮะ ไม่ใช่ว่าทุกตัว
ค่ะ
สผ.ยังไม่ขายอีกเหรอ แนะนำมาตั้งแต่154ให้ขาย
อืม
นะครับ คือหุ้นน้ำมันทุกตัวถ้าฟังที่แนะนำก็ คุณ ทิติพงศ์ต้องไปถามคนที่ความเห็นเขาแนะนำให้ซื้อหุ้นน้ำมันนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้แนะนำให้ซื้อหุ้นน้ำมันนะฮะพี่ก็อธิบายรายละเอียดว่าทำไม มันยากที่จะบริหารสต็อกน้ำมันต้นทุนน้ำมันในภาวะที่ราคาน้ำมันผันผวน ไปถามดูก็ได้ฮะ ตามโรงกลั่นต่างๆนะฮะว่ามันเป็นแบบที่พี่จริงไหมหรือไปถามผู้ส่งออกก็ได้ นะฮะมันอาจจะมีการซื้อค่าเงินได้ซื้อสวอปได้แต่ถามว่าถ้าค่าเงินบาทมันเหวี่ยงเดือนหนึ่ง 10% ไปกลับเนี่ยมันเหวี่ยงแรงๆนะ หรือ 20% ไปกลับ ส่งออกนำเข้าเจ๊งทุกรายอ่ะ ไม่มีตังจ่ายค่าสวอปหรอก มันสวอปได้ก็จริงแต่มันไม่คุ้มค่ากับมาจิ้นของกำไรเข้าใจไหมฮะมันจ่ายค่าสวอปแพงมากจนมันไม่ มันหยุดค้าขายดีกว่าถูกไหม ก็เหมือนราคาน้ำมันที่มันแกว่งไงจริงๆก็ปิดโรงกลั่นมั่งเลย
ค่ะพี่
แล้วราคามันนิ่งก็ค่อยมากลั่นใหม่ <laughs> มันง่ายกว่า
กลับมาไหม ค่ะโอ้โห
แต่มันทำไม่ได้ไงในทางปฏิบัติมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะ เอาเดี๋ยวค่อยดูสินะฮะ กำไรกลุ่มน้ำมันทำท่าจะดียกเว้นสผนะครับไม่เกี่ยวกันนะฮะเพราะเขาเป็นต้นน้ำเขาจะไม่เกี่ยวนะฮะต้นน้ำไม่เกี่ยวกลางน้ำปลายน้ำเดี๋ยวค่อยดูนะ ปิโตรเคมีเนี่ย คาดว่าจะดีหรือคาดว่าจะไม่ดีก็จะไม่ดีมากกว่าเดิม
ค่ะ
ไม่มีผู้วิเศษในภาวะผันผวน ทุกคนเสียหมด
คำคมมาก
เคยเทรดแม้ในภาวะผันผวนนะไม่มีใครได้หรอกเราก็ไม่ได้เจ๊งหมด
อืม
ครับ
พี่ เพราะฉะนั้นมาหาความรู้กันเถอะ
ช่วงหลังลงทุนได้ run trend ใช่ run trend พอมีเทรนด์น่ะทำให้ได้เราก็ run trend ไปคุณสมนึกนะฮะ ก็ถูกแล้วอย่าไปแกว่งกับมันนะฮะ แกว่งไปแกว่งมาโดดข้ามตัวไปโดดข้ามตัวมานะ แล้วสุดท้ายเราก็กระโดดไปเข้าหุ้นที่มันก็ขึ้นเท่ากันแหละนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันแต่มันก็ขึ้นมาในตำแหน่งแนวโน้มเดียวกัน
อืม
เท่ากับเราขายตัวหนึ่งไปซื้ออีกตัวหนึ่ง แล้วบางทีเราก็ไปเปลี่ยนม้าที่ม้าเร็วกว่าเดิมอีกนะฮะกลายเป็นขาดทุนมากอีกประมาณนี้นะครับ อ่ะโชคดี
ได้เลยพี่นิพนธ์ค่ะพรุ่งนี้เจอ
ดูกันต่อไปพรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันต่อ
พรุ่งนี้ลุยกันต่อลุ้นกันต่อ <laughs> อีกตัวไหน
โอเคพรุ่งนี้คงมา7ตัว
ตัว รอเลยค่ะพี่
อ้าว EA ไปหน่อยต้องไปแล้วนะ EA กับกราฟ2ตัวเนี่ย
อ้าวได้ยิน
ก็แต่อย่างนี้เขาต้องใกล้ๆประกาศผลการดำเนินงานนะ
ค่ะ
เพราะว่าพลังงานเดี๋ยวเขาจะประกาศประมาณไปปลายเดือนนะ
ค่ะ
แต่เขาไม่มีใครห้ามนะประกาศก่อนก็ได้
โอ้อี
เล่นก่อนต้นเดือนเนี่ยนะก่อนสงกรานต์เนี่ยนะทั้งกราฟทั้ง EA นะเล่นเล่นขึ้นไปเถอะ ไม่ต้องรอหรอกประกาศก่อนแบงค์เลยนะฮะ
ปิดเก้า
นี่งบมันใช้ปิดเวลาปิดบัญชีมันปิดพึบได้เลยนะในนาทีนั้นก็สั่งปิดบัญชีออกงบผู้สอบบัญชีเซ็นได้เลย มันไม่ต้องรอนะสมัยเนี้ยปิดได้เลย เนี่ยพรุ่งนี้ปุ๊บปิดบัญชีปุ๊บแจ้งได้เลย
ได้เลยอี
เมื่อก่อนต้องใช้มือปิดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องฮะ เครื่องมันปิดได้เลยนะ ไอ้ครูเลยได้หมดเลยให้เสร็จหมดเรียบร้อยเลย
อืม
เร็วเนี่ยพรุ่งนี้ทุกคนอาจออกงบได้อะ
ค่ะ
งบไตรมาสหนึ่งพรุ่งนี้ออกได้หมดเลยครบทุกบริษัทเลยนะฮะ ออกเลยแจ้งเลยเนี่ยแล้วก็วิ่งเลย ไม่ต้องรอประกาศเป็นแบบว่า traditional นะว่าอะไรต้องประกาศก่อนอะไรประกาศหลังนะน่ารำคาญนะ
<laughs> ช้าด้วย
เวลาไม่มี <laughs> เวลาไม่มี เลยแม่สายเดี๋ยวหุ้นมันลง
ค่ะพี่อ๋อรีบประกาศ โอเค
ใช่ใช่ใช่ถ้ามีเทรนก็รันแต่หลุดก็ล็อกกำไรใช่เราไม่ได้คัดล็อตด้วยหลุดก็ล็อกกำไรไป แล้วก็อย่าไปเล่นอีกก็หาตัวใหม่ <laughs> มันเยอะ
เอาอีกมีตั้งหลายตัวแน่
ใช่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 
อืม
โอเคโชคดีทุกคน
พี่นิพนธ์ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคำแนะนำจากคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ด้วยนะคะแล้วก็พี่ๆนักลงทุนนะที่รับชมกันอยู่ตอนนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์